ใครยังไม่เคยมาอธิษฐานกับพระศรีรีบมาสนะจ๊ะ พระศรีใครต้องการไปยุคพระศรี ก่อนที่จะไปถึงยุคท่านก็ขอให้ร่ำรวยก่อนนะอันดับแรก มันมีรวมท่านอยู่นี่นะ ที่นี่ก็เหมือนถ้ำมังนะ ฝึกฐาน ฝึกกรรมฐานหมายถึงว่าฝึกให้มีฐาน ก่อนที่จะไป ตั้งใจ ไปไหนมาไหนก็ต้องมีฐาน ถ้าไม่มีฐาน ไม่รู้จะเอาไงกับชีวิต บางคนไม่มีฐานเลยแล้วไปฝึกอย่างอื่น มันก็ขี้เกียจฝึกแล้ว ไม่มีกำลัง ใจไม่มีก็ บางคนก็หยุดไปเลิกไป ออกจาก คือเป็นฆราวาสไป เพราะฐานไม่มี ฐานของจิตไม่มีกำลังพอที่จะ ไปต่อได้ก็จะเข้าใจฮะ มันไม่ยากหรอกฮะ ที่นี่เขากินกี่มื้อนะ ใครอยู่มั่งเนี่ย เขากินสาม ไม่อยู่เขาเพิ่งมา มื้อเดียวก็เหลือแล้วมั้ง ฮะ โอ้ต้องตักเก็บอีก โอ้ โอ้ เขาเรียกว่า หาเช้ากินเย็น อ้าวหาเช้าแล้วก็เก็บไว้กินเย็นไง ถ้าพวกที่หาเช้ากินเช้าเนี่ยเขาจะไม่เก็บ หาเย็นกินเย็นเขาก็จะไม่เก็บ <laughs> ใครมีปัญหาอะไรเนี่ย ใครอยากถามเรื่องราวอะไร ใครจะถามอะไร ไม่มีใครถาม ถามไม่เป็น ไม่มีใครถาม มีใครถาม อ๋อไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยให้ฟัง อยากฟังเรื่องอะไรอ่ะ ฮะ
อยากฟังตอนหลวงปู่ท่านเป็นยุคท่านสร้างบารมีเป็นฤาษีอะค่ะ
ฟังเรื่องอะไรนะ
ยุคที่หลวงปู่ดู่ท่านเป็นฤาษีอะค่ะ
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจฟังอะไร หลวงปู่เป็นฤาษี โอ้ท่านเป็นฤาษีเกือบทุกภพชาติแหละ สมัยที่ท่านเล่าให้ฟัง แถวท่านเกิดเป็นกษัตริย์แถวกาญจนบุรี พอท่านอายุมากท่านก็ ลา ยกสมบัติให้ลูก แล้วท่านก็ไปเป็นฤาษี เตรียมตัว เกิดนะ คือเตรียมตัวตายและเตรียมตัวเกิด ท่านไม่ได้ครองราชย์ จนตายสมัยที่เป็นฤาษีนะ นึกออกไหม นึกออก ท่านก็เลย รีบตายแล้วรีบเกิดไง ไม่ต้องรีบตายรีบเกิด เข้าใจหรือเปล่า ถ้าไม่เข้าใจก็บอกว่า ยุคปัจจุบันมันเป็นยุคที่ มนุษย์อยู่กึ่งกึ่งกลางกลาง จะว่าเสื่อมก็ไม่ใช่จะว่าเจริญก็ไม่ใช่นะ มันก็ยัง มีขาวด้วยมีดำด้วย มีมัวมัวด้วย เขาเรียกอะไรนะสีอะไรนะสีเทา มันมีเทามีขาวแล้วก็มีดำเนี่ยยุคนี้ คือมีทั้งดีและไม่ดี ดีก็สุดเลวก็เลวสุดๆแล้วอายุมนุษย์ก็พอดีมัน100 ปี ก็ไม่ถึง100 ปี แล้วก็มนุษย์นี่มีหลากหลายอารมณ์ มีหลากหลายกรรม สามารถจะ เรียน ศึกษาเรื่องมนุษย์เรื่องวิญญาณ ได้ดีกว่า ทุกภพทุกชาติ บางชาติถ้าบางชาติเจริญทางศีลธรรมแล้วเนี่ย ทุกคนมีบุญ สร้างบารมียาก ถ้าเป็นกาลียุค ก็ทำยากอีกแหละท่านบอก เพราะนั้น เองโชคดีแล้ว เองเกิดมาแล้วพอดีพอดีท่านบอก พอดีหมายถึงว่าชีวิตพอดี จะว่าดีรวยก็ไม่ใช่ <laughs> จะว่าจนไม่มีจะกินก็ไม่ใช่ <laughs> ถ้าเองขยันเองก็มีจะกินนะ ถ้าเองขี้เกียจเองก็ไม่มีจะกินนั่นแหละ แต่เองสามารถจะปลีกตัวมาสร้างบารมีได้ท่านบอก ดีที่สุดท่านบอก เพราะมันสามารถจะ ใช้ปัญญา ใช้การพิจารณาได้ ดีกว่าทุกยุคทุกสมัย ถ้าเองฉลาด ถ้าเองไม่ฉลาดเองก็ไปตาม โลกที่เขาไปนั่นแหละ ยุคนี้นะ เข้าใจยังเนี่ย ยุคนี้ทำไม คนที่ทำไม่ดีอ่ะ มันจึงส่งผลช้า เพราะมันเป็นยุคเทาไง มันมีเทามีขาวเทามันมีมากกว่าขาว แล้วก็ส่วนหนึ่งเป็นดำ คือเลวสุดอะ เทาคือ ไม่ดำไม่ขาว <laughs> กูอยากดำก็ได้กูอยากขาวก็ได้คือเทาเทาแต่พวกขาวกันเนี่ย พวกเรานี่ขาวนะฮะ ขาวตอนไหนรู้ป่ะ ขาวตอนสวดมนต์ เพราะอารมณ์ดี <laughs> สวดมนต์นี่ด่าใครไม่ได้นะใช่ไหม ห่างจากความรู้สึกไม่ดีเนี่ยมันก็ขาวอ่ะ จิตมันก็ขาวขาวผ่องเลยแหละ เพราะนำคลื่นของ จักรพรรดิคลื่นโพธิสัตว์คลื่นพรหมิ ผ่านมันก็ขาวอ่ะ สักพัก พอเลิกสวดก็เริ่มเทาแล้วบางคน <laughs> จะเริ่มจะเทาเริ่มจะ ทำร้ายตัวเองแล้วตอนนี้อารมณ์เริ่มปั่นป่วนแล้วประมาณนี้ <laughs> นี่คือยุคนี้ใช่ไหม หลวงตาก็เลยพิจารณาจริงอ่ะ ท่านก็บอกว่าเองเกิดมา ไม่รู้กี่ภพชาติจำความไม่ได้หรอกว่า รวยเองก็เคยเกิดมาแล้วล่ะท่านบอก ใหญ่ก็คงเคยท่านบอก <laughs> แล้วก็เลย แล้วเองก็เอามาด้วยไม่ได้ ตอนที่เองรวย ตอนที่เองใหญ่ในอดีตเองเอามาที่นี่ไม่ได้ มันก็เลยสมบัติผัดกันชม ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครฉลาดก็รีบทำซะ เพราะโลกนี้มันกำลังจะเปลี่ยน ไอ้คนที่นี่มันไปไหนกันหมดล่ะมันไม่มาเลยล่ะ โอ้ยกำลังจะโดนย้ายใช่ไหม วันนี้ หน้านี้มันหน้าย้าย ตำแหน่ง อ้าวอยู่นานๆก็ต้องย้ายนะ อยู่นานๆเดี๋ยว มันงอก ตูดงอกอ่ะ มันต้องย้ายไปให้คนอื่นเข้ามาหมุนเวียน หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปสมบัติผัดกันชม ประมาณนี้แหละ <coughs> ที่นี่จะปรับเป็นสถานที่ที่วิเวก ในอนาคตนะฮะ สุดๆเลยนะเนี่ยวิเวกสุดๆเลย พลังงานดีสุดๆเลย พลังงานที่นี่กับมัน ที่ทำเมืองนะไม่ต่างกัน ไม่ต่างกันเลย เหมือนเป๊ะเลย <laughs> ไม่เหมือนกับภพภูมิแถวเนี้ย ไม่เหมือนกับข้างล่างเนี่ยมีทอง ใครอยากมีทองนะ หน้าฝนเนี่ยมาเขี่ยทองได้เนี่ย เอาก็มีทองถามว่าเนี่ยมีทองนะเนี่ย ชาวบ้านเขามา คุยทองกันนะ ก็เลยจะเริ่มปรับ เดี๋ยวจะไป ปรับที่น้ำปาด แล้วก็ที่ บางกระทุ่ม บางกระทุ่มสร้าง ศาลาสร้างโรงครัวแล้วเรียบร้อยแล้วนะฮะ สร้างฐานหลวงปู่5 เมตรนะฮะ พร้อมที่จะรอได้แล้วนะฮะ ไม่มีใครรู้นะ ลองไปดูเดี๋ยวท่านจะเปลี่ยนเลยล่ะ ทีนี้เราก็จะรับสมัคร แม่ครัวไปอยู่ประจำ แม่ครัวก็คือ มีเงินเดือนให้ด้วยนะ ทำ ตอนเช้าแค่นั้นเอง ส่วน ไม่ต้องไปตลาดสั่งเข้ามา ไม่ออกกำลังฮะ สั่งตามคนที่เขาเข้าออกประมาณนั่นแหละ สวดมนต์นะฮะ ไม่มีอะไร ถามอีก อยากรู้เรื่องอะไรหลวงปู่
ที่หลวงตาบอกว่าที่เนี่ยพลังงานเดียวกับที่ถ้ำก็คือเป็นพลังงานพระศรีใช่ไหมคะ
โอ้บารมีรวมพระศรีนะ
ที่ท่านสร้างไว้ตั้งแต่ต้นตั้งแต่ท่านอธิษฐาน
อ้าวพระศรีไง
ทีนี้คือเวลาเรามาสวดเนี่ยเราเชื่อม
พระศรีอยู่ที่ไหนบารมีรวมก็อยู่ที่นั่นไม่เป็นสื่อไง เหมือนเราอ่ะ เราถ่ายรูปไว้กี่รูปก็เป็นสื่อกรรมเราอ่ะแหละ ถ้าคนมองอะยายนี่ โอ้บวช ยังไม่มีผัวเลยบวชก่อนนะก็จะรู้ละ เอามัน จะรู้ไง รูปเป็นสื่อกรรมเราที่ในรูปอ่ะเป็นสื่อ ถ้าใครศึกษาในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ย เขาจะรู้เลยนะ มันเป็นความรู้สึก ถ้าเรามองรูปปั๊บเนี่ยเขาจะมีความรู้สึก
อย่างนี้หนูสามารถอธิษฐานแบบเชื่อมกระแสของหลวงปู่ของจักรพรรดิมาใช้ในการปฏิบัติหนูเพื่อย้อนไปในอดีตที่หนูเคยทำอะไรไว้ได้ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
หมายถึงว่าถ้าเราสามารถเชื่อมกระแส หลวงปู่จักรพรรดิที่ท่านทิ้งไว้เป็นกระแส พระศรีในอนาคตอะค่ะ เราสามารถอธิษฐานอะไรได้บ้างอะคะเพื่อเอาไปประโยชน์ในการปฏิบัติของเราไปอะค่ะ
เองอยากเอาไปทำอะไรอ่ะ ได้ทุกเรื่อง
ก็ อยากเรียนรู้การเวียนว่ายตายเกิดอะค่ะของ
เอาไปก็ ขอบารมีท่านศึกษาในการเวียนว่ายตายเกิดนะ ถ้าเองสวดไปเรื่อยๆเองก็จะสัมผัสไปเรื่อยๆอ่ะ อย่างน้อยๆเองต้องสอบเวียนวิญญาณก่อนนะ เพราะวิญญาณมันตายไปก่อนเอง ชาตินี้นะ <laughs> อาจจะถามมันได้อะเฮ้ยมึงตายมึงเป็นยังไงเนี่ย
ก็คือเราเรียนรู้จากวิญญาณว่าเขาทำกรรมอะไรไว้ใช่ไหมคะ
ถูก ยังทำกรรมอะไรยังมาอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้แหละ หรือเองก็จะไปสัมภาษณ์เทวดาข้างบนน่ะ คุณทำกรรมอะไรคุณจะได้มาเป็นเทวดาแถวนี้ เขาก็จะชี้ลงมาในเมืองมนุษย์ มันก็จะเห็น สายใหญ่ที่เขาทำ สายใหญ่ตรงนั้นหมดเขาก็ลงมาเกิดนะ สายใหญ่แห่งกรรม ประมาณนั้นแหละ มันก็จะเรียน ถ้าไม่หยุดนะ ที่เองหยุดเพราะว่า สวดตอนสวดชั่วโมงก็สวดหรอก พอเลิกสวดเองก็ไปเล่น TikTok มั่ง <laughs> ไปคุยกันมั่ง ถามว่าเองจะเรียนจบไหม สายใยเองขาดเป็นท่อนๆ อ้าว สายใยธรรมะขาดเป็นท่อนๆสายใย TikTok มาเป็นท่อนๆสายใย คุยกันเป็นท่อน เองเข้าใจสายใยไหม สายใยคือสิ่งที่เราบันทึก นี่นะ นะโมพุทธายะจบหนึ่งก็มีสายใยแล้ว ชั่วโมงหนึ่งมีสายใยชั่วโมงหนึ่ง กี่จบอ่ะ ชั่วโมงหนึ่งเรากี่จบชั่วโมงอ่ะ80 8 90จบใช่ไหม60ใช่ไหมเองก็มี60จบ ถ้าเองหยุดสวด สายใยก็ขาด ถ้าเอง จิตเองนึกไปที่ไหนเองก็ไป บันทึกสายใยเขา มันติดต่อไหม ทำไมเขาต้องอยู่วิเวก ทำไมเขาอยู่กายวิเวกจิตวิเวกทำไมเขา ถึงทำเพราะต้องการสายใยตรงนี้ ถ้าคุณมาอยู่ที่นี่อาทิตย์หนึ่งนะ พูดน้อยเลยนะไม่ค่อยพูดเลย บันทึกอย่างเดียวเลยสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ ไม่ต้องไปเผื่อกับใคร ไม่ต้องไป คือสายตานะ มองก็จริงอะ ให้มองเป็นบวก ไม่ใช่มองเป็นลบ ใช่ไหม พอใครไม่ถูกใจแล้วกูก็ ไม่มีที่ค่ะที่เต็ม เหมือนไล่เขาเป็นตัว เพราะไม่ชอบไง ถ้าชอบเขาพี่อุ้ยนี่ ประมาณนั้นแหละ มันไม่ได้ ขัดกับพุทธพรหมปัญโยมันไม่ได้ ทีนี้สายใยตัวนี้เนี่ย พิจารณาให้ดีนะ หลวงตาให้ใช้เวลาเดือนหรือ2 เดือน คนบันทึกนี่นะ แล้วคุณเอามาเป็นประโยชน์ไม่ได้เนี่ย ไม่ใช่ แม่ชีเรียนอะไรก็ตามทางโลกอะ เรียนอาหารทำอาหารทำก๋วยเตี๋ยวทำอะไรก็ตามอะ ใช้เวลา พอๆกันในเดือน2 เดือนเนี่ย ถ้าแม่ชีตั้งใจเรียนเนี่ย แม่ชีจะเอาไปประโยชน์ได้ไหม แม่ชีสวดมนต์เดือน2 เดือน ตั้งใจสวดจริงๆเนี่ย มีสายใยจริงๆเนี่ย แม่ชีเอามาประโยชน์ได้ไหม ก็ถูกแล้วไง บางคนอยู่เป็น10 ปี ยังเอาสายใยตรงนั้นมาเป็นประโยชน์ไม่ได้เลยอะ มันเป็นเพราะเหตุอะไรอะ เพราะคนไม่รู้เหรอ ก็ไม่ใช่อีกอะ เพราะเขาไม่ได้ทำอะไรฮะ เขาให้กินนอนสวดมนต์ใช่ไหมล่ะ คุณก็กินตามวัดเขาดิข้อวัดเขาอะ ลองคิดดูดิ หลวงตาฝึกกับหลวงพ่อมาอายุ29 ปี ท่านบอก ห้ามหนีจากสายใย ไตรสรณคม สมัยนั้นสวดพุทธังสรณังคัจฉามิไง ธัมมังสรณังสังฆังสรณังคัจฉามิจิตอยู่กับพระ อยู่กับหลวงปู่มั่ง แผ่ไปมั่ง <laughs> พิจารณามั่ง กลับมาสวดมั่ง นั่งรถเมล์ก็สวด กินข้าวก็สวดอาบน้ำก็สวด ทำงานบางครั้งก็สวด ตอนนั้นทำงานอยู่ไง ใช้เวลา 5-6 ปี มันก็เอาสายใยนั้นมาใช้ได้นะ เราคิดอะไร เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเราเนี่ยเราก็จะมีความรู้สึก ความรู้สึกตรงนี้พอมันมีความรู้สึกแล้วเนี่ย เราก็รีบออกจากห่างจากความรู้สึกทางโลกให้ไวที่สุดแล้วตอนนี้ พวกชวนกินเหล้าก็เอ้ยไม่ไปแล้ว ท้องอืด <laughs> บอกว่าท้องเสียหรืออะไรก็ว่าไป <laughs> ก็สวดมนต์ไงไปวัดไง ว่างก็ไปวัด คำว่าไปวัดเนี่ยไม่ใช่เดินไปนะ ไม่ใช่นะฮะ เอาจิตไป ไปอยู่กับหลวงปู่ ไปอยู่หน้าท่านนะ ไปอยู่ไม่อยู่เปล่านะเมื่อก่อนเนี่ย เป็นพระด้วยนะ พระท่านบวชให้ เท่นะใส่กักนี่เลยอะ กัก เมื่อก่อนชอบกักแดงๆหน่อยๆเนี่ย แบบตู้บี อย่างนั้น เปลือกมังคุดอะเปลือกกักอย่างนั้นกักเปลือกมังคุดอะ ประมาณนั้นแหละ ก็ไปบ่อยประจำว่างๆนั่งก็เมก็ไปเลยนึกไปนึกสวดมนต์ที่ท่านนะ พุทธังสรณังสังฆังสรณังไปเรื่อยๆอะ สวดไปแผ่ไป ไม่นาน ก็อย่างว่านะ ไม่กี่เดือนก็พิสูจน์ได้แล้วว่าไอ้ที่สวดเนี่ยมันมีประโยชน์ไหม เพราะเราบันทึกตลอดไง บันทึกอะ บันทึกแล้วก็ต้องเอามาเป็นประโยชน์ได้ พุทธศาสตร์เนี่ย ใช้เวลา10 กว่าปี ก็เลยบวช